สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่เกม Blox Fruits นั่นเองยูฮู สำลักสำลัก มามาฟาร์มร้อยเวลกันเหมือนเดิมนะทุกคน นี่รับ quest กับ Candy Cane นะทุกคน Candy Cane Quest Giver กวางน้อย <laughs> กวางเรียนดีอะจัดการ Candy Pirate นะทุกคน เป็นเกาะ candy นั่นเลยหมู่เกาะ candy กับตันสแน็คเกิล <laughs> เคยดูไหมทุกคน เอ่อเวลสองพันสี่ร้อยถึงรับได้นะทุกคนจัดการแปดตัวได้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เฮ้ยมีเศษด้วย ได้ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านนะเออ ทำไมไม่ร้อยสามสิบล้านไปเลยฟ้า เออไว้สองพันสี่แล้วทุกคนอย่างเร็วอะ <laughs> เร็วมากแปลงร่างของทุกคนย่า บักดาบบักดาบ คราวนี้ต้องบักติดในทีแรกเจ้า วาย ทำไมมันบักไม่ติดนะ เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องกดเร็วๆนะทุกคน เออ ไม่ได้ <laughs> อะไรกัน ทำไมมันบักยากขนาดนี้ วาย บักไม่ได้ <laughs> โอ้ยอะไรกันเนี่ย ทำไมฉันบักไม่ได้ นั่น บัดโธ่เอ้ยขออีกที ทำไม่ได้เลิกละ บัดโธ่เอ้ย นี่ไงได้แล้ว มา หน้ามอนเป็นยังไง สีน้ำตาลเหรอหัวตั้งสีน้ำตาลหัวตั้ง นี่ใช่ไหม ใช่แล้วทุกคนโอ้มีมีมอนเยอะเลยทุกคนนี่นะนี่นะ นี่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 ตีทีละทีละสามพัน เยอะมาก ไปแล้วจ้าพุ่งเลย นี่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 เอสกาเคนโช นี่นี่นี่ ตายซะตายทำไมมันลืมตาย <laughs> มันลืมเจ็บนี่นี่ตีสองฝั่งเลยมีตังสามสิบเอ็ด เอ็ม แล้วทุกคนอย่างเยอะ เก็บตังค์ไปซื้อหมัดใหม่ดีกว่าอยากได้หมัดใหม่อย่างเลยทุกคนหมัดหมัดแวมไพร์อะสีแดงอย่างเท่เลยเนซึโกะจัง นี่ไงเอสกาเคนโช มาแล้ว เกิดสักทีสิเออเกิดเกิดมา นี่นะ slash นี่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  นี่นี่นี่เอสกาเคนโช โอ้ขึ้นสามเวลเลย ได้มา สองร้อยห้าสิบแปด เอ็ม เลยนะทุกคนเออสองร้อยห้าสิบแปดล้านคูณสองเข้าไปอ่ะ คูณสองแล้วเหลือสองชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีจะหมดแล้ว จะถึงเวล สองพันห้าร้อย ไหมเนี่ยตัน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมทุกคนเออ เพิ่มมาร้อยเวลเองน่าจะอัปเดตทั้งทีน่าจะเพิ่มให้เยอะกว่านี้เนาะเออฟาร์มแป๊บๆก็ตันแล้ว เกิดสักทีจะมอน slash การ์ดการ์ดนี่ ห้าพันสองร้อย damage ซิกจากเคนโช นี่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  นี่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 นะนี่นะนี่นะใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามนะทุกคนเออกดไลค์ด้วยเออเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆนะทุกคน นี่นะ one thousand slash นี่ นี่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 โอ้มีน้องเข้ามาสองคนใครอะ <laughs> ไม่เคยได้ไม่เคยเห็นเลยทุกคน น่าจะเป็นน้องใหม่นะ <laughs> ฝั่งนู้นไม่ใช่ เกาะนี้เกาะเล็กเลยเกาะเล็กจังทุกคนเออเป็นเกาะวงกลมเลยนะ มีมอนอยู่สองที่เอง มีบอสไหมเนี่ยไม่น่ามีนะทุกคนนี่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  นี่นี่นี่สกัดเคชโช จ้า ขึ้นดาบทะลุทะลวง <laughs> ไปที่ทำ quest หาย <laughs> ไปทุกคนลุยกัน let's go ทุกคนเวล สี่ร้อยยี่สิบหก แล้วทุกคนรับ quest ใหม่ได้แล้วว้าวว้าวจัดการอะไรมาดูกัน จัดการ Snow Demon โอ้โห ปีศาจ snow <laughs> ปีศาจหิมะ <laughs> อ่าเวล สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถึงรับได้นะทุกคนได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน อี พี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านโอ้เยอะกว่าเดิมสองล้าน สองล้านเองเหรอ ทำไมไม่สองล้านห้าฟ้า ไม่ยุติธรรมเลยต้องหาคิดดูซะแล้วอยู่ด้านหลังเกาะนะทุกคน Snow Demon หวัดดี Snow Demon นี่นะมีหกตัวเหมือนกันนะทุกคน ย่อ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  มีน้องเข้ามาสามคนมีน้องสามห้าเจ็ดน้อง อะไรอ่ะดี <laughs> ดีนุชอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน หนึ่งห้าสองสี่กับเอนาโตริ <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่นะ น้องสามห้าเจ็ดเปลี่ยนเป็นผลพระเหรอไม่เสียดายผลเสือแล้วน้อง <laughs> ผลเสือก็ดีอยู่แล้วนะ สงสัยเอามาฟาร์มแล้วทุกคน <laughs> เอามาตีบอสเหรอน้อง เออน้องใช้ดาบอะไรอะดาบบุ๊กเหรอ <laughs> อาเบลเลอร์เลยทุกคนการล่ม <laughs> มันแรงอะน้อง นี่นะ โอ้ยอะไรอะสามดาบโอ้สามดาบโซโล ได้ข่าวว่าปรับมาใหม่ เอาน้องเผื่อไปฆ่าทำไมเล่า พี่ตีเองนี่นะตึ๊ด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 ไปไปไป Snow Demon เหมือนเดิมทุกคน ไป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  หมัด combat เถอะใช่พี่ใช้หมัด combat อยู่น้อง <laughs> น้องก็ใช้หมัด combat อยู่เหรอ <laughs> นี่นะ นี่นะ ซอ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  ซอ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 เรียบร้อยนี่นะนี่นะนี่นะ เอสกาเคนโช เฮ้อ อย่างแรงนี่ โอ้ยน้องขอบคุณมากน้องสามห้าเจ็ดโอ้ดีมากน้อง สุดยอดสุดยอด แต่มอสมันเกิดน้อยไปหน่อยนะโอ้ยกีตาร์บุ๊ก ต้องไปถามซะแล้วเฮ้อสีเขียวเข้ากับ โยรุเราเลยทุกคนเออ ต้องเรียกโยรุไม่ได้ทุกคนมันไม่ใช่โยรุแล้วเนี่ย มันต้องเรียกว่าดาร์กเบด <laughs> ห่างคำว่าโยรุไปไกลเลยทุกคนมันไม่ใช่แล้วนี่ขึ้นมาอยู่บนอมยิ้มนี่นะนี่นะ พี่ตีเองดีไหมเนี่ยน้อง <laughs> เอาดาบอะไรมาตีให้พี่เนี่ย โอ้ได้มา สองร้อยหกสิบสอง เอ็ม เลยทุกคนสองร้อยหกสิบสองล้าน นี่รับ quest เลย Snow Demon เหมือนเดิม อัพ stat ก่อนทุกคน เออต้องอัพ stat แล้ว อัพ โจมตีระยะประชิดเลยอัพค่าพลัง ซ่านี่พี่มาทันโอ้เผ่ามนุษย์อย่างเท่เลยสีแดง เล่นเผ่าอะไรดีนะทุกคนเออต้องเติมซีรีเผ่าซะแล้ว เอามาสุ่มสักสองสามที เออเล่นเผ่าหลามดีกว่าอ้ายดาตลี่ เจ้าเหรอน้อง นี่นะ เจ้าใช่ไหม นี่แค่ขู่แล้วน้องเอออย่ามายุ่งกับเพ่ เออเออเออ เฮ้ย skill สวยแล้วน่ะ นี่นะ นี่นะ พี่มาแล้วน้องนี่นะ นี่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  นี่นี่นี่เออตีดาตลิจะตายดิจะตาย ไปอยู่ฝั่งทหารเรือทำไมน้อง ละทิ้งความเป็นโจรสลัดป่าเถื่อนเราแล้วเหรอ โยโฮโฮโฮ โยโฮโฮโฮ เราเป็นโจรสลัด ไปทุกคนลุยกัน let's go เอาทุกคนเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว ถ้าเป็นของเก่านี่ตันไปแล้วนะเนี่ย แต่เราต้องไปฟาร์มต่อที่เกาะใหม่นะทุกคน โอ้ สองพันหนึ่งร้อย เมตร โอ้โห อย่างไกลเลย ไปน้องๆ ไปเกาะใหม่กันสิ ไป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  เกาะใหม่จะสวยไหมนะ ไปดูกันไปดูกัน เบิกเรือเลยครับ ว้ายจมน้ำ เบิกเรือหน่อยครับ มีเรือใหม่มา ก็เรือเดิม <laughs> โอ้ย อุ้ยเรืออย่างใหญ่ทุกคนเพิ่งเคยเบิกเรือนะเนี่ยอู้ทำมาอย่างสวยอะเฮ้ยน้อง พี่จะไปแล้วนะ <laughs> เออ งั้นพี่ไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย แวะตีบิ๊กมัมไหมทุกคนไปดูที่บิ๊กมัมเกิดหรือเปล่าเปิดหาคลิปตรงนี้ดิจะมองเห็นไหม น่าจะเห็นนะทุกคน ขอดูบิ๊กมัมหน่อยบิ๊กมัมเกิดหรือเปล่า เกิดมา ไม่เห็นหรอหรือว่ามันไม่เกิด เฮ้ยเกิดเกิดทุกคนเกิด ได้เวลาล่าดาบบิ๊กมัมแล้วจ้า มาทุกคน ได้เวลาแล้วเฮ้ย ดาบชี้อย่างเงี้ย จอดเรือตรงนี้เลย เรืออย่างใหญ่เลยทุกคน โอ้น่าจะไปล่าบอสนะทุกคนปรับมาใหม่ เออ ต้องล่องทะเล โอ้ดาบเบลเลอร์เลยทุกคน ไปไปไปบิ๊กมัมข้ามาล่าเจ้าแล้วเควกควีน บอสเพื่อ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรอไม่ใช่ปัญหา หวัดดีนี่นะนี่นี่มาสู้กัน หลบได้ อ๋อช่อช่อช่อ คนมาโอ้ย แรงนะแรงนะเราอะ แรงนะ อ๋อ อะไรเนี่ย ทำไมมันแรงจัง อ๋อโอ้ครึ่งหลอดเลย เจสสิก้าเกนโช แดดหลบแดดหลบอ้อครึ่งหลอดเลย เฮ้ยมีน้องตามมาแล้ว ช่วยกันน้องช่วยกัน <laughs> น้องได้สายปืนเหรอน้อง <laughs> เอ้ยนี่นะ slash นี่นะออกไปไกลโอ้ย โดนน้องหรือโดนบอสเนี่ย นี่นี่นี่ อ้อ โดนรัวๆเลย เล็งทางอื่นบ้างเออเล็งทางอื่นบ้างนี่นะหลบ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  โอ้ยบอสเล็งอ้า ตาย ขึ้นไปทางไหนเนี่ยขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ แปลงร่างเลย กระโดดขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไป มาแล้วโอ้ยเพิ่งมาถึงเองจะไล่ฉันตกไปไหน มาแล้ว นี่นี่ โอ้ย นี่เอสกะเคนโช แปลงร่าง มาแล้วนี่นี่นี่นะนี่นี่นี่นะไม่ drop อะไรเลยได้ค่าหัวมาห้าหมื่นสี่เยอะนะเนี่ยทุกคน อย่างเยอะ นี่ไงบักทีเดียวติดเลยเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว นี่นะน้องไปน้องขึ้นเรือ เรืออยู่นี่น้อง มาเลยมาเลยมาเลย พี่จะไปเกาะใหม่แล้วน้องเอ้ย ไปไปดูเกาะใหม่ดีกว่าน้อง เออขึ้นมา ไป ยังยิงปืนใหญ่ได้เหมือนเดิมแฮะเออดีดีดี ไปคาตากุริเอาไว้ทีหลังแล้วกันมันยากเอ้ยอันนี้คืออะไรอะน้อง group player สองคืออะไรอะ เฮ้อ ไม่รู้ละไปทุกคนเจอ
Five minutes later.
ทุกคนเรามาถึงเกาะใหม่แล้วเป็นเกาะทิกกี้เอาโพสนะทุกคนเออ โอ้โหฝนตกตลอดเวลาเลยทุกคน <laughs> โอ้น้ำท่วมหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยเปิดมาก็เจอเลย <laughs> อะไรเนี่ยรับ quest ตรงไหนเนี่ย รับ quest ด้านบนเหรอ ผลพาซะด้วย จมน้ำตรงนี้เป็นไรไหมโอ้ยเป็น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 โอ้ย รอด้วยรอด้วย รับ quest หน่อยครับรับ quest หน่อยครับนี่ไงติ๊กกี้ giver ติ๊กกี้ติ๊กกี้อะไรอ่ะ อิสลี่เอาลาว เพื่อสองพันสี่ร้อยห้าสิบถึงรับได้ทุกคนจัดการแปดตัว ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยสามสิบสามล้านนะทุกคน โอ้พี่ตามมาไปไหนน้อง จะพาพี่ไปไหน ไปไหน พาพี่ไปไหน อะไรอะ ห้องขัง พาพี่มาขังเหรอน้องว้าวนี่เหรอที่ซื้อบัตรใหม่อ่ะทุกคนใช่ไหม โว้ว ไหนดูสิ พูดคุย อะไรอะ โคฮาร์ด โคฮาร์ดคืออะไร <laughs> ไม่รู้ นี่นะ เฮ้ยตัวนี้ตัวที่เราต้องตีพอดีเลย โอ้เลือดอย่างเยอะเลย เลือดสองหมื่นห้าเลยเหรอเฮ้ย บ้าไปแล้ว นี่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 เออสองหมื่นห้าจริงด้วย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มอนไปไหนหมดมอนอยู่ตรงนู้น โอ้มอนมีสองที่เหรอ โอ้มอนกระจัดกระจายหมดเลย นี่นะ น้องๆเวอร์ตันกันหมดแล้วใช่ไหม พี่เพิ่งมาก่อนนี้เลยนะเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมอนน้อยจัง <laughs> มีห้าตัวเองเหรอตรงนี้สาม ตรงนู้นสอง ไอแลนด์บอยสวัสดีไอแลนด์บอย <laughs> เด็กน้อย นี่นะ เฮ้ยมีอีกนี่นะเอ้ยมันเจ็ดสิบห้า ไม่ใช่ เราต้องการเอาลาว นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่ใช่ไอแลนด์บอย <laughs> ก่อนนี้มีบอสไหมทุกคน ไม่เห็นไม่เห็นบอสเลย น้องไปทำอะไรกันตรงนู้นน่ะ พี่ฟาร์มตรงนี้ โอ้มีหลบอยู่ตรงนี้เหรอหลบเหรอ เฮ้ยเสียงเจ้าเกิด ตืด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 เราก็รับ quest ตรงนี้เลย นี่ไง รับ quest เดิมนะทุกคน โอ้เสียงฝนตกนี่มันพาง่วงจริงๆเลยทุกคน <laughs> จะหลับแล้ว เนี่ยมอนเกิดแล้วมีฮาคิซะด้วย ตีเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมอนตีแรงจังอะ โอ้ครึ่งหลอด ให้ตายเถอะ ใครเรียกเจ้าอะ หรือเจ้าเกิด ไม่ได้ตีเจ้านานนาน คนเรียกเจ้าเหรอนี่นะ ซ้อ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 เรียบร้อยตายไปซะ ติงติงต้องเปิดหาขี้มองแล้วทุกคนมอนมันมองยากอะ <laughs> นี่นะ นี่นี่อ๋อมีด้านบนหนึ่งมีด้านบนหนึ่งตัว นี่นะนี่นะนี่นี่มีทั้งหมดห้าตัวเองโอ้น้อยจัง ชึบมาแล้ว น้องไปไหนกันมาไปเที่ยวเล่นเหรอ <laughs> ได้ตังค์สองพันห้าเลยแฮะมีตังค์สามสิบสองล้านแล้วทุกคน เออสวัสดีน้อง สามห้าเจ็ดอะไรน้อง ว่า พิมพ์ตอบน้องเขาก่อนทุกคน ว่า ตีต่อนี่นี่นี่ นี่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 นะนี่นะสแลชนี่ อย่างแรงนี่ ซ้อซ้อซ้อเรียบร้อยตึ๊ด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  ขึ้นสองเวลเหมือนเดิมเฮ้อ ไปไปไป ซ้อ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  <laughs> น้องเรียกพี่แล้วน้องก็เงียบไปเลยอะ <laughs> อะไรของน้องเนี่ย น้องเบคอน <laughs> ซ้อซ้อ ซ้อซ้อซ้อแล้วทำไมมีสามห้าเจ็ดสองคนอ๋อจำได้ละ มันมีพี่น้องนี่นะมันชื่อสามห้าเจ็ดเหมือนกัน <laughs> เออน่าจะสามห้าเจ็ดอีกตัวนะที่ผลเสือ เออ ไปทุกคนลุยกัน let's go เอาทุกคนเราเวล สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วอีกแค่ ยี่สิบห้า เวลทุกคน รับ quest ใหม่ได้แล้วจากการอะไร <laughs> เด็กเกาะแล้วทุกคน <laughs> เด็กเกาะเด็กเกาะ เวล สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงรับได้ทุกคนจากการแปดตัวเหมือนเดิม ได้ตังค์ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เออ เอ็ก พี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านนะ เออเยอะมาก ไปไหนมาน้องไป พี วี พี มาเหรอ เกาะนี้คนอย่างเยอะเลยทุกคน พี วี พี กันอย่างเดือดอ่ะ <laughs> ผมก็ไปไล่ พี วี พี กับเขามาแล้วทุกคน <laughs> ขอแจมด้วยคนเฮ้ยใครมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลยน้อง หวัดดีซันนี่ อะเดี๋ยวเอ้ย โดนเปิดเผาใส่ทุกคนทีเดียวแตกเลย แตก น้องสู้ๆน้อง ลุมมัน ผลแมกมาซะด้วยคนโว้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  ทำไมมันเดือดอย่างนี้ อย่างเดือดเลยทุกคน คนอย่างเยอะเลย ไปไปเกาะอื่นกันบ้างหรือไง มาแล้ว บักดาบเสร็จแล้วไปไป เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราจะฟาร์มกับเด็กเกาะวันนี้เด็กเกาะใช่เด็กเกาะไหม ใช่แล้ว นายจะสู้กันไปก็สู้กันไป เราไม่เกี่ยวเรามันไปไหนหมดอ้อตกใจหมด <laughs> น้องเบคอน มาแปลงร่างอัดหูพี่ มีคนมีหมัดแวมไพร์ด้วยทุกคนเออเขามีกันเร็วจัง อยากมีบ้างจังเลย มันหายังไงนะ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว นี่นะ อ๋อเพิ่งตายไป อ๋อสู้เขาน้องน้องเบคอนสู้เขา ฆ่ามันเลยน้องก็เพิ่งตายไปเหรอ <laughs> เอาเราไปแย่งมอนพี่ทำไมไข่ตัวเดียวเอง พี่จัดการเองตัวเนี้ย นี่นะได้สองร้อยเจ็ดสิบล้านเลยทุกคนเยอะมากตื้อตื้อตื้อเฮ้ยใส่บิกินี่ด้วย รับ quest เด็กเกาะเหมือนเดิม อัพ stat ของทุกคน นี่ ใจตันแล้ว เออใครสู้กันตรงนู้น พี่มาแล้วน้อง นี่นะ น้องยังใช้หมัดก๊อตอยู่ใช่ไหมหมัดก๊อตก็ยังยืนหนึ่งอยู่ป่ะทุกคนหรือว่าเขาเปลี่ยนไปใช้หมัดใหม่กันหมดแล้ว หมัดใหม่กับหมัดก๊อตอันไหนดีกว่ากันทุกคน ได้ข่าวหมัดใหม่ดูดเลือดได้นะทุกคน เออ นี่นี่นะ แต่ผมว่าหมัดก๊อต combo ง่ายกว่านะเออ ซ่อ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  ซ่อเลือดมอนเยอะมากเลยทุกคนสองหมื่นห้า ยอดที่นี่ใช่ไหมที่หมัดใหม่ผมจะจำไว้ เออ อะไรอะน้อง ผลอะไรอะ โมจิเหรอ ผลอะไรไม่รู้ทุกคนมีดวงตาด้วย ซ่อ ตั้งแต่ปรับผลใหม่มาผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะมีผลอะไรบ้าง ยังไม่เคยไปสุ่มผลเลย สุ่มได้ผมแมนมอสขึ้นมาทำไงเนี่ย <laughs> ผมเอะใจผมลังเลใจอยู่ระหว่างผลเสือผลแมมมอสอะจะเล่นผลอะไรดีทุกคน เออผมว่าจะเติมซื้ออยู่ คิดหนักเลย ผลเสือแมมมอสน่าเล่นทั้งคู่เลยทุกคน ตื้อตื้อตื้อสรุปซื้อทุกผล <laughs> ทุกผลเลยดีมากเฮ้อ อ้าว น้องหนึ่งหนึ่งห้าสี่สองสี่ไปไหนมา ไปไหนมาเป็นพายมาอีกแล้ว อ๋อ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  ไม่เลิกนะเองอะไม่เลิก <laughs> ไปไกล คนเขาจะฟาร์มกัน เออไม่รู้เรื่องเลย นี่นะ พี่ตีต่อยน้อง ใครไปอ่ะใครว่ายน้ำไปไหนอ่ะ โอ้เกาะนี้ก็กว้างแล้วทุกคนอู้สู้กันแล้ว สู้เลยน้อง ไป เอาแล้วหมัดผลพระสู้กับผลอะไรไม่รู้ทุกคนผลลาวา แมกมา เฮ้ยจะตายไอ้นั่นจะตายโดนหมัดต่อยอย่างเดียว <laughs> เฮ้ย น้องก็ใช้หมัดก๊อตหรอ เอาเรื่องแล้วน่า ผมต้องไปฝึก พี วี พี บ้างนะทุกคน ไม่งั้นโดนเซิร์งอย่างเดียว <laughs> สู้กับใครไม่ไหวเลย ต้องไปฝึก พี วี พี ซะแล้วจะโชว์โหดบ้าง ล่าค่าหัวเตอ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 โอ้ขึ้นสามเวลเลยไปทุกคนลุยกัน let's go ทุกคนเวล สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วอีกสองเวลเออ quest สุดท้าย quest สุดท้าย นี่เด็กเกาะเหมือนเดิมเด็กเกาะเหมือนเดิมเฮ้ยใครอะ โอ้ย ว่าแล้วมันต้องเปิด อย่าเฮ้ยมีสมอเรือด้วย โอ้อย่างเท่สวัสดีนายผมขาว คนอย่างเยอะเลยดีแล้วเข้ามาเป็นมิตร <laughs> มิตรอะไรเปิดเปิดสลอยเลยตะกี้ มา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 ช่วยกันฟาร์มนาย เออ มิตรภาพดีๆในเกมเหลี่ยมๆ <laughs> เกมเหลี่ยมๆเนี่ย นี่นี่นี่ ไม่ใช่เอะอะก็เปิดกันอย่างเดียว <laughs> เปิดไว้ก่อนพ่อสอนไว้ <laughs> นี่แน่นี่แน่ มีห้าตัวเองมอนะทุกคนน้อยมาก ยืนทำอะไรกันอ่ะ เขาเล่นเผาเงือกเหรอ เผาเงือกจริงด้วยสีฟ้า เผาเงือกนี่เยอะสุดแล้วเนี่ยทุกคน เห็นแต่เผาเงือกเออ เจอแต่ผล เจอผลแมกมาอีกแล้ววะ เออ มันดีเหรอทุกคนผลแมกมา เห็นบอกล่าเจ้าโหดใช่ไหมผลแมกมา เออเดินบนน้ำได้ด้วยเหมือนผลน้ำแข็งเลย ตืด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 เวลสองพันห้าร้อยแล้วทุกคนอู้ต่อไปรับ quest ที่ไหนอ่ะ อ๋อฝั่งตรงข้ามทุกคนเออเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะทุกคนคลิปนี้ไว้เท่านี้นะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย